นี่ไงกดเลย อยู่กับใครตอนนี้อยู่กับใคร
ทั้งหมด แต่คนเดิมมันเนี่ยไอ้เหี้ย
คู่เดิม
ไอ้เหี้ยคนเดิม ไปเร็วไปเร็ว ไปเร็วหนึ่งสองสามไปแล้ว
รู้ว่าพี่ป่าจะมา
มันอมตะว่ะ กลางอากาศ
พี่อย่าลืมนะ
กลางอากาศ
ระยะ พี่ก็รู้นะระยะไกลผมว่า
วิ่ง
พี่ป่าก็รู้นะ พี่ก็รู้นะ
ไอ้เหี้ยป่านไม่ตายวะ เดี๋ยวพี่ไปเองไอ้น้อง ไอ้น้องไอ้น้องคุ้มกันพี่ดิทางขวามันจริงพี่ เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงแม่ปืนมาจากไหนพี่ได้ยินปะเสียงเอ็กซ์มันจากไหนวะ
ไอ้น้อง ไอ้น้อง
พี่ เสียงนอกแบบมันมาจากไหนพี่เสียงปืนนอกแบบมันมาจากไหน ทั้งแถบพี่หันหน้ามาหาผมใช่ไหม แถบซ้ายพี่อ่ะ พี่กัดปืนเมื่อกี้พี่เลย ผมยังตกใจเลยทีเนี้ย
หายตัวหายตัวไปแล้ว หายตัวไปแล้ว ไอ้ตัวไปแล้ว พี่กลับมาอยู่ฝั่งนี้แล้วจ้า จะลงไป ไปแล้วมาหาแล้วจ้า มาหาแล้วจ้า แล้วก็ไปแล้วบ๊ายบายไม่อยู่
อ่าเกลียดยูซี่อ่ะ
สวัสดีจ้า ไอ้เหี้ยแล้วมันตรงนั้น
เอ้า
ป่าเป็นไรตายป่าเป็นไรตาย เอ้ยเดี๋ยวเอ้ยมันยิงกูตาย เฮ้ยมันบวกว่ะมันบวกว่ะมันปืนใกล้ว่ะ อุ้ย
อ้าเกลียดช็อตแบบนี้
ปืนไม่ถนัดแบบปืนเนี้ย ขอเปลี่ยนไวๆไม่ได้หรอปืนเดียวไม่ชอบเดี๋ยวยิงไกลๆแล้ว เออได้เปลี่ยนแล้วโอ้ยมินิอีก ไม่เป็นไรมินิยังพอบวกได้ บอกแล้วมินิยังพอบวกได้
หายตัว
รู้จักออโต้เปล่า
หายตัว หายตัว
โอ้ ไม่ตายวะไม่โดนด้วย
เปลี่ยนนิดนะ
ตาย
อ้าว DPS
เอาเหี้ยขึ้นมาตอนไหนวะ ยิงใจแล้วน่าจะปืนอะไรยิง มาดิมาดิ เฮ้ยมันเอาปืนอะไรยิงพี่ เฮ้ยมันยิงแม่นเลยวะ
ผมเห็น ระยะไกลผมไม่ต้องสืบพี่
ไปแล้วพี่ไปแล้วพี่ไม่ได้อยู่แถวนี้แล้ว
วิธีง่ายวิธีเด้งนี่เด้ง เสียงข้าง ไปเอง
อ่าน อ่าน เฮ้ยเพื่อนเกิดมาพอดีจะตี จะ
ทำอะไรไม่มา ทำอะไร
เฮ้ยมันไม่ตายวะ
ไข่เจือ
โอ้
กระเด็นไปตั้ง เข้าชั้นสองวันดีเลย
ตีเด้ ตีเด้ จ้า ปัง
ไข่เจือ
ไปแล้วจ้าไม่อยู่ด้วยแล้ว
ไข่เจือ
ไปแล้วจ้าไม่อยู่ด้วยแล้ว มีน้องบาทเฮ้ยโดนไปนัดหนึ่ง
ไข่เจือย่องเบา
นี่เนี่ย เออ สวัสดีพ่อหนุ่ม สวัสดีพ่อหนุ่ม มาดิเน็ตจริงวิ่งมาดิ มาดิกระโดดมาดิไม่งั้นพี่จะกระโดดไปนะ
หายทื่อ
นี่เลย
หายทื่อ หายทื่อ
ปานจะมาเปล่า พี่ใหญ่เอากันเลยเพื่อน
เอาว่าในช็อตเมื่อกี้ยังไงก็ตกใจอะ
ปานไม่อยู่แล้วไปแล้ว
ต่อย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 
สวัสดีปาน เป็นไงน้องปานนี่ไม่ต่าง เลือดแล้ววะ หลบนี่เดี๋ยวพี่แสดงเอง สวัสดี นี่ป้องกันป้องกันป้องกัน เฮียตาย เอไม่ชนะหรอกไม่ฆ่าหรอกไม่ฆ่าหรอก
I need a weapon.
เล่น
พี่กันเลยตอนนั้น
เล่นเล่นไปเล่นเล่นไปเล่นไหนสวัสดีจ้าจบจบ
แล้วผมด้วยพี่ผมได้ดาบด้วยแล้วก็ อย่าเพิ่งชอบ
สวัสดีจ้า
มาแล้ว
เอาแล้วไปแล้วไปแล้วไปอยู่แล้วไปอยู่แล้วไปแล้ว
มาแล้ว